เป็นคนไม่กลัวผี
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ เร็วหน่อยดิว่าในมาสายแล้วเนี่ย ใส่หน้ากากมาทำเชี่ยอะไรเนี่ยอืมมานี่เลย จอช จอชมานี่ดิ ไอ้เชี่ยเนี่ยไม่น่าเป็นหัวหน้าคนได้ จอช
เออ มีอะไร
เอ้อมึงจ้างไอ้นี่มาทำไมจอช
อ๋อคือว่า
เฮ้ยหยุด กูก็อยากฆ่ามันเหมือนกัน ฉันไม่ได้แค่จะฆ่ามันอย่างเดียว ฉันจะเจือนเจียวมันออกและเอาไปสับให้หมูกิน แต่ตอนนี้เราทำไม่ได้ มันจ้างเรา ถ้ามันตาย ใครจะให้เงินเราล่ะไอ้ควาย มึงคิดบ้าง ไปเจอหมอนี่ได้ไงวะเนี่ย โอ้โหจอชฉันโคตรเบื่อแกเลยว่ะ นี่แกจ้างใครมาทำงานคู่กับฉันเนี่ย ดูมันแต่งตัวเนี่ยใส่มาทำเชี่ยอะไรหน้ากาก มึงไปเจอมันอยู่งานวัดหรือไงวะเนี่ย แล้วฉันต้องทำงานคู่กับไอ้เวรนี่ มึงกลับเข้าไปข้างในเลยไปเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
อ๋อโอเค ใครเป็นเจ้านายกันแน่วะเนี่ย
เฮ้ย มึงเอามาทำไมโยนทิ้งไปอืมนี่ ใช้ไอ้นี่จัดการตรงนั้นนะ เข้าใจ เดี๋ยวก่อนนะ มันได้ให้ค่าตัวร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่าวะ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ ฉันจะเป็นคนฆ่ามันเอง ฝากด้วยเพื่อน
ฟ้ายังไม่ปิด ไม่ได้ปิดประตู ฝนจะหยุดยัง
ในที่สุดแกก็หลับนะ
ไม่ได้ปิด เดี๋ยวให้มันหยุดก่อน
โอเค ฉันมาทำอะไรที่นี่วะ
ยามมันตกใจ
แก
เปิดไฟไม่ได้
อยู่ในโลกของฉันแล้ว
ฝนหยุด
โลกของมึงแม่งโคตรแคบเลย มีอะไรให้กูทำได้บ้างไหมเนี่ย
ดู
เฮ้ยเร็ววะ
เขา
หายตัวได้เหรอ
เลี้ยงปลา
ฉันคือฝันร้ายของแก
คนรังเกียจอลิส
ฉันจะฆ่าแก
เดี๋ยวนะ ทั้งหมดนี่คือความฝันเหรอ นี่คือความฝันของฉัน โอเค งั้นฉันไม่กลัวกันหรอก
งั้นฉันจะพาใครสักคนเข้ามาทำให้แกกลัว
เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าใคร ไอ้หมอนี่เหรอ ฉันรู้จักเขาเราซีกัน บ้านไอ้จอร์ดแกจำได้ไหมนายยังฆ่าคนอยู่หรือเปล่าวะเพื่อนนั่นมาเจ๋งโคตรเลยเพื่อน สักวันหนึ่งเราจะฆ่าไอ้จอร์ดฉันสัญญาเลย โอเค ทีนี้แกจะเอาไงต่อ ฉันกับเขาเราเป็นเพื่อนกัน
งั้นฉันจะเป็นคนฆ่าแกด้วยตัวเอง
เฮ้ย นี่เอาจริงเหรอเนี่ย ใจเย็น ใจเย็น เราจะไม่ทำสิ่งนี้ในความฝันของฉัน โอเค เจสัน ฉันรู้จักนายมานาน นายไม่จำเป็นต้องฆ่าใครเพื่อฉันเลย ยกเว้นไอ้เฮียจอร์ดนะเราต้องฆ่ามันแน่ เอ่อ ส่วนนายตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยวูล์ฟเวอรีนเวอร์ชั่นหน้าบากมึงเป็นใครวะเนี่ยกูถามจริง
เฟรดดี้ครูเกอร์
เฟดดี้กูเกิลเหรอ เข้า Pornhub ให้กูทีดิ
ฉันชื่อเฟรดดี้ครูเกอร์
ช่างแม่มึงอะชื่ออะไรก็เรื่องของมึง พวกนายสองคนไม่จำเป็นต้องสู้กันวันนี้ นี่คือความฝันของฉัน โอเค และฉันจะเป็นคนควบคุมความฝันของฉันเอง
เฮ้ย อะไร อะไรวะเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น
อย่างที่ฉันบอกไปไง นี่คือความฝันของฉัน และตอนนี้ฉันอยากจะเล่นฟุตบอล